นะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมกันดีคะลูกคำถามวันนี้ครูว่าไงคะ อ้าวช่วยกันอ่านโจทย์นิดนึง นะคะตอนที่หนึ่งกรอบสี่เหลี่ยม เอากรอบสี่เหลี่ยมให้นักเรียน วาดภาพครอบครัวของนักเรียน นะคะครอบครัวนักเรียนมีสมาชิกกี่คน อ้าวลงมือทำได้เลยนะลงมือทำได้เลย นะครอบครัวนักเรียนมีสมาชิกกี่คนบอกคุณครูด้วยนะคะบอกด้านบนก็ได้ด้านล่างก็ได้นะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อย นะคะ มีด้วยกันสองคำถามนะคะมีด้วยกันสองคำถาม นะคะครอบครัวของนักฉันมีสมาชิกกี่คนนะคะในกรอบสี่เหลี่ยมเด็กๆบอกครูด้วยนะคะว่าสมาชิกนักเรียนนั้นมีกี่คนด้วยนะคะ อย่างเช่นมี8คนก็เขียนไปมี4คนก็เขียนบอกคุณครูมาด้วยนะคะสมาชิกนักเรียนมีด้วยกัน กี่คนนะคะ เอาลงมือทำงานได้เลยนะคะลงมือทำงานได้เลย มีกี่คนก็วาดไปตามความเป็นจริงนะคะลูกอย่างมี3คนก็วาดไป อ้าวถ้าวาดพอก็วาดได้ค่ะลูก11คนนะคะวาดได้ อ้าวข้อที่หนึ่งคุณครูถามว่าลักษณะของครอบครัวนักเรียนมีลักษณะแบบไหนหรือว่าอย่างไร ขีดเครื่องหมายถูกนะคะครอบครัวเดี่ยวหรือว่าครอบครัวขยายอย่างเช่นครอบครัวเดี่ยว อยู่ด้วยกันกี่คนเอ่ยพ่อแม่ลูกแต่ถ้าเป็นครอบครัวขยายก็มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณอานะเราเรียกว่าครอบครัว อันนั้นครอบครัวเดี่ยว ส่วนข้อที่2ถามว่านะคะรูปแบบที่เราคุณครูให้นักเรียนจดไป7ข้อนะคะนักเรียนเลือกมาอย่างน้อย3ข้อนะคะ รูปแบบการเลี้ยงดูของ ครอบครัวนักเรียนนั้นเลี้ยงดูอย่างไรนะคะครอบครัวของนักเรียนเลี้ยงดูอย่างไรนะคะส่วนวันนี้ เวลามีอยู่น้อยนิดนะคะเด็กๆกลับไปทำกิจกรรมด้วยนะคะที่บ้านเพราะว่านะคะตอนนี้หนึ่งก็คือว่ารูปครอบครัวของนักเรียนนะคะว่ามีสมาชิกกี่คนนะคะข้อที่2นะคะตอบคำถามด้วยกัน2ข้อนะคะลักษณะครอบครัวของนักเรียนเป็นครอบครัวเดี่ยวหรือว่าครอบครัวขยายนะคะแล้วก็ วิธีการเลี้ยงดูของครอบครัวนักเรียนนั้นมีวิธีการเลี้ยงดูอย่างไรนะคะจาก7ข้อนักเรียนเลือกมาตอบให้คุณครูนะคะตามความเป็นจริงนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดี